สวัสดีครับผมครูเนจาก songkhlawifi.com นะครับ วันนี้จะมาตั้งค่าเจ้า mikrotik นะครับ อาร์ บี สี่ ห้า ศูนย์ จี ในโหมด PPPoE Client นะครับ เบื้องต้นนะครับเราต้องไป Bridge Mode นะครับ ในส่วนของโมเด็มซะก่อนนะครับ โอเคนะ ทีนี้ปุ๊บ เราก็ไปเปิดโปรแกรม Winbox นะครับ แล้วก็ไปที่ Netball ตัวนี้นะครับ เพื่อค้นหาอุปกรณ์ mikrotik ที่เชื่อมต่ออยู่นะครับ เชื่อมต่อแบบ แมค ก็ได้แบบ ไอ พี ก็ได้นะครับ ผมคลิกเชื่อมต่อแบบ แมค นะครับ คลิกปุ่ม ปกติเนี่ยเริ่มต้น password ก็จะไม่มีนะครับ User ก็จะเป็น Admin นะครับ Connect นะครับ โอเคนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ วิธีการนะครับ ก็ให้เราไปที่ Interface นะครับ เราอาจจะตั้งค่าชื่อใหม่ก็ได้นะครับ เป็น แวน หนึ่งนะครับ อ่าทีนี้เราไปที่ พี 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 ตัวนี้นะครับ แล้วไปคลิกที่ Interface ตัวนี้นะครับ เพิ่มไปเป็น PPPoE Client ตัวนี้ เลือก Interface เป็น แวน หนึ่งนะครับ ต่อจากนั้นไปที่ Dial out ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ User ของผมเป็น สาม บี บี นะครับดูอีกครั้งนะครับ เผื่อว่าเผื่อ user ผิดแค่นี้นะครับ แล้วก็ use peer ดี เอ็น เอส ต่อจากนั้นคลิกปุ่ม apply นะครับ หรือโอเคก็ได้ผม apply ก่อนเราไปดูนะครับตรง status นะครับ ก็มีการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีการรับเลข ไอ พี มาจาก สาม บี บี เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกปุ่มโอเคนะครับเพียงแค่นี้นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับ ของผู้ให้บริการแบบ PPPoE Client นะครับ เราลองไป ping Google ดูนะครับว่าได้ไหม อ่าโอเค เรียบร้อยนะครับ สามารถใช้งานได้แล้วตอนนี้ ต่อจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะไปตั้งเป็น Hotspot นะครับ อ่า คร่าวๆนะ Hotspot เราก็อาจจะไปตั้ง bridge ก่อนนะครับ เพื่อว่าที่จะได้ง่ายนะครับ bridge เราจะตั้งชื่อก็ได้ หรือไม่ตั้งชื่อก็ได้ คลิกโอเคไปเลยก็ได้นะครับ ทีนี้เราต้องการให้พอร์ตที่สองถึงพอร์ตที่ห้านะครับ ไป อยู่ใน bridge นะครับ แล้วก็คลิกเพิ่มพอร์ตนะครับ อ่า พอร์ตที่สองนะครับ ไปอยู่ใน bridge หนึ่งอ่า พอร์ตที่สาม อ่า มันอาจจะตัดมั่งนะครับ เพราะว่าเรามีการตั้งค่า โอเค เงี้ยนะครับ ไปจนถึงห้าก็ได้ครับ เสร็จนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราก็ไปที่ ไอ พี นะครับ แล้วก็ Hotspot อ่า เราก็ Hotspot Setup เลยนะครับ อ่า เราก็บอกว่าต้องการให้อินเทอร์เน็ตเนี่ยออกใน พอร์ตที่เป็น bridge นะครับ bridge ก็จะรวมพอร์ตสองถึงห้าไว้หมดแล้ว bridge หนึ่งนะครับ next ไอ พี นะครับ เราต้องการตั้ง ตรงไหนก็ตั้งไปได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมตั้งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อ่า โอเค ที่ปุ่ม next นะครับ ก็จะแจกเลข ไอ พี นะครับ ตั้งแต่จุดหนึ่งหนึ่งจุดสองไปจนถึงจุดสองห้าสี่นะครับ next นะครับ next next อ่า ดี เอ็น เอส ตัวนี้นะครับ เราใส่ ดี เอ็น เอส ของ Google ก็ได้นะครับ next นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็ ดี เอ็น เอส name เพื่อที่ว่าจะเรียกในในใน local นะครับ สมมติผมตั้งว่าให้ง่ายนะครับ hot dot com สมมติ next นะครับ เราใส่ password นะครับ ไอ้ตรงนี้คือ user password ของ hotspot นะครับ ที่เราจะเป็น admin นะ ถ้าเราไม่ใส่ เดี๋ยวอาจจะมีคนเข้ามาใช้ได้นะครับ เราก็ใส่สักหน่อยหนึ่ง อ่า สมมติหนึ่งถึงหกคลิกปุ่ม next นะครับ เพียงแค่นี้ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ hotspot มันมันอัตโนมัติมันง่ายๆนะครับ เอาเราลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง อ่าเราลอง disable แล้วลอง connect ใหม่นะครับ อ่ะมาแล้วนะครับ เราก็แค่ใส่เข้าไปนะครับ แอดมิน หนึ่งถึงหก อ่าก็สามารถล็อกอินได้แล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค อ่าทีนี้ไปดูซิว่ามีการล็อกอินเกิดขึ้นหรือยังนะครับ reconnect นะครับ อ่ามีล็อกอินมี active ประมาณหนึ่ง user แล้วก็คือ แอดมิน นะครับ โอเค ทีนี้เพิ่มนิดนึงนะครับ เราเซต พี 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 O PPPoE Client แบบนี้นะครับ ปกติแล้วพอร์ตของ mikrotik ก็จะสามารถเข้ามาได้เลย ยกตัวอย่างเช่น ไอ พี Service ใช่ไหม เราต้องการพอร์ตโดยเว็บครับ เป็น หนึ่งศูนย์ห้า สมมตินะ อ่า ตรงนี้เสร็จนะครับ เราก็ไปที่ ไอ พี แล้วก็ Cloud นะครับ แล้วคลิกที่ ดี ดี เอ็น เอส Enable แล้วก็ Apply นะครับ แล้วก็ Force Update ให้มันบังคับให้มันอัปเดต ดี ดี เอ็น เอส นะครับ อ่า เมื่อเราได้อย่างนี้นะครับ อ่า ผมจะสาธิตให้ดู อ่า ตัวนี้ผมใช้อินเทอร์เน็ตของ สาม บี บี อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองใช้ของ CAT ดูนะครับ ผมไป disable network ซะก่อนนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi เข้ากับ CAT อ่า สมมติเชื่อมได้แล้วโอเค นี่ของ CAT แล้วนะครับ อ่า ผมลองไปดูนะครับ อ่า แล้วก็พิมพ์พอร์ตหนึ่งศูนย์ห้าไปว่าเข้าได้ไหม โอเค เข้าได้นะครับ ลองดูนะครับว่านี่คือ ไอ พี ของ สาม บี บี นะครับ ของ CAT ผมจะเช็คดูว่า ไอ พี ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันวงเดียวกันไหมอ่า อันนี้มัน แปดหกจุดหนึ่งหก แปดหกจุดหนึ่งหก อ่า คนละวง อันนี้ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็นเน็ตของ CAT นะครับ อันนี้คือเน็ตของ สาม บี บี นะ ก็แสดงว่าพอร์ตนะครับ ที่เข้าจากเนาะ อ่า เน็ตคนละเจ้ากันอะไรเงี้ย แสดงว่าเข้าได้นะครับ นี่คือข้อสังเกตแล้วลักษณะนี้ครับ ก็จะนำไปใช้ในเรื่องของ อ่า เอ พี ไอ นะครับ เอ พี ไอ ได้ด้วยนะครับ ก็ให้ลูกค้าได้เช็คในลักษณะนี้ว่าของตัวเองเนี่ยตั้งค่าและสามารถออกเน็ตได้อย่างนี้ไหมนะครับ หรือเข้าจากเน็ตเข้ามาได้อย่างนี้ไหมนะครับ โดยอาจจะใช้มือถือนะครับ ในการเชื่อมต่อก็ได้ เพื่อจะได้รู้ว่าเมื่ออยู่เน็ตคนละวงนะครับ มันสามารถเข้าได้หรือเปล่าทีนี้ เชื่อมต่อกับระบบแลนเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ขอจบการ ตั้งค่านะครับเจ้า mikrotik เชื่อมต่อในโหมด PPPoE Client นะครับ เชื่อมต่อกับ สาม บี บี หรือเน็ตเจ้าอื่นนะครับ เพียงแค่นี้นะครับผม